รบพิเศษที่ 4 เขาจัดกิจกรรมเยี่ยมญาติทหารใหม่ เพราะว่าน้องๆทหารใหม่ผลัดที่2เนี่ยเขาเพิ่งจะเข้าไปรายงานตัวกัน เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา กลัวว่าเด็กๆเนี่ยน้องๆเนี่ยเขาจะคิดถึงบ้าน ก็เลยจัดงานนี้พบญาติขึ้นมานะครับท่านผู้ชมค่ายสลิดเสนาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกพันเอกภัควัฒน์ครบสอนผู้บังคับการรบพิเศษที่4นะฮะเป็นประธานกิจกรรมเยี่ยมญาติทหารใหม่ รุ่นปี 67 ผลัดที่ 2 นี่จัดครั้งแรกครั้งที่ 1 เลยนะฮะก็มีทหารใหม่จากหน่วยขึ้นตรงทั้งหมดที่ประจำอยู่หน่วยเนี่ยฝึกอยู่ที่เนี่ย68 นาย เข้ารับการฝึกมาตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน จนครบเบื้องต้นคือ 2 สัปดาห์ อ้าวนี่พ่อแม่พี่น้องญาติญาติก็มาดูไม่เจอหน้ากัน 2 สัปดาห์เนาะ ปกติก็เจอกันประจำแล้วพอมาเห็นเนี่ยก็ หลายๆคนเห็นความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ความ smart ความมีระเบียบวินัย
อืม
บางทีพ่อแม่เนี่ยบอกว่าเฮ้ย2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยไม่คุ้นเลยลุคเนี่ยเห็นไหม คนนี้มาแล้วแบบน้ำตาไหลอะ
คิดถึงบางบ้านก็คือแบบอยู่ด้วยกันตลอดเพิ่งจะมาแยกจากกันนะคะก็เป็นช่วงใหม่ๆค่ะ
คิดถึงคิดถึง ถูกใช่ใช่ เนอะเนอะเนี่ยนะแล้วดูแล้วคือมันเป็นลุคที่ไม่คุ้นกับที่บ้านอะ
โอ
ถูกไหมฮะดูสิฮะโอ้โหพ่อแม่นี่ถึงก็แบบแหมเล่าไปน้ำตา
้
จะร้องตาม
เป็นหัวใจของพ่อแม่ทุกบ้านเลยนะคะเด็กๆโอ้เป็นภาพอบอุ่นน่ารัก
ดูสิดูสิ โอ้โห ภาพอบอุ่นแต่ผมชอบตรงไหนรู้ไหม
โอ้ <chuckles>
เนี่ยคนนี้แบบขอกอดเนี่ยเถอะเพราะแต่ละคนยังอยู่ในแถวที่แบบว่า
นี่ ค่ะ
เนอะ แต่อยู่ในแถวยังไม่พักแถวอะแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้าไป
ค่ะ
โอ้โหแล้วบางทีมันก็สุดที่จะแบบ ขอหน่อย ขอกอดหน่อยนะฮะ
น่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ แล้วนี่น่าจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะก็เป็นภาพที่เนี่ย
ค่ะ
แล้วความห่างไกลบางทีมันก็ทำให้รู้สึกเห็นคุณค่าของคนที่อยู่เคียงข้างอะเนาะ
ค่ะ
พอไม่ได้อยู่กันใกล้ชิดเนี่ยมันก็แบบ เนาะพอมาเจอกันมันก็แบบมันมีคุณค่ามากอะถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆก็ตามนะครับนี่บรรยากาศชื่นมื่นมากแล้วก็กินข้าวร่วมกันไปเลยไม่ใช่แค่หน่วยนี้นะจริงๆทุกหน่วยทั่วประเทศเนี่ยเขาก็จะจัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้2 อาทิตย์หลังจากที่แบบห่างกันเนาะเมื่อกี้เป็นแบบอยู่ในแถวอันนี้อยู่พักแถวแล้วก็